ในโลกขององค์การสงครามสมัยใหม่การได้เปรียบไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนทหารหรืออาวุธหนักเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความลับ และความเงียบ ที่ศัตรูไม่อาจคาดเดาได้กองกำลังพิเศษของไทยที่ถูกเรียกขานว่าเป็นหนึ่งในหน่วยรบที่อันตรายที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อเสียงในเรื่องขององค์การปฏิบัติภารกิจโดยไม่ทิ้งร่องรอย ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นตัวและศัตรูไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะถูกโจมตี หน่วยนี้คือ หน่วยรบพิเศษที่โจมตีโดยไร้เสียง ของประเทศไทยซึ่งฝึกฝนอย่างหนักในทุกสภาพแวดล้อม ทั้งกลางป่ากลางทะเลและกลางเมืองเพื่อให้พร้อมสำหรับทุกภารกิจไม่ว่าจะยากเพียงใด หน่วยรบพิเศษของไทยเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เงียบและมีประสิทธิภาพสูงสุดพวกเขาใช้เทคนิคการพรางตัวการเคลื่อนที่ในเวลากลางคืนการลอบโจมตีอย่างแม่นยำและการสื่อสารที่ปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องผ่านการฝึกฝนที่โหดร้ายจนแทบไม่มีใครทั่วไปสามารถทนได้ ทหารแต่ละนายจะต้องผ่านการทดสอบทั้งร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่อง เช่นการฝึกเอาชีวิตรอดในป่าลึกโดยไม่มีอาหาร การลอบเข้าออกพื้นที่ศัตรูโดยไม่ให้ถูกตรวจจับ และการดำเนินภารกิจภายใต้ความกดดันสูงเป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวัน อาวุธที่ใช้โดยหน่วยนี้ก็ไม่ธรรมดา พวกเขาใช้อาวุธเก็บเสียงรุ่นพิเศษ ปืนพกที่มีระบบลดเสียงปืนไรเฟิลที่แม่นยำสูงและอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนและรังสีอินฟราเรด ซึ่งช่วยให้พวกเขามองเห็นศัตรูแม้ในความมืดสนิท ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยเอง เช่นชุดเกราะน้ำหนักเบากล้องกลางคืนรุ่นใหม่และระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ป้องกันการดักฟังจากฝ่ายตรงข้าม ทุกสิ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้พวกเขาทำภารกิจได้โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ภารกิจของพวกเขามักเกี่ยวข้องกับการต่อต้านการก่อการร้าย การช่วยเหลือตัวประกันการแทรกซึมในพื้นที่ข้าศึกหรือการเก็บข้อมูลลับพวกเขาอาจอยู่ในที่แห่งหนึ่งหลายวันโดยไม่มีใครรู้ บางครั้งปลอมตัวเป็นชาวบ้านเดินผ่านศัตรูในระยะไม่กี่เมตรแต่ไม่มีใครสังเกตเห็น นี่คือศิลปะแห่งการรบแบบเงียบ ที่ทำให้ทั่วโลกให้การยอมรับว่าหน่วยรบพิเศษไทยนั้นไม่เป็นรองใคร สิ่งที่ทำให้กองกำลังนี้น่ากลัวที่สุดคือ ความพร้อมในทุกเวลา แม้ในยามที่ไม่มีสงครามหน่วยนี้ก็ยังคงฝึกอย่างต่อเนื่อง ทั้งในทะเลลมฝนและภูเขาการฝึกจำลองสถานการณ์จริงตั้งแต่การจู่โจมเรือในยามค่ำคืน การเข้ายึดอาคารการต่อสู้ในระยะประชิดไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีไร้คนขับเพื่อสนับสนุนภารกิจ ทุกอย่างต้องแม่นยำและเงียบที่สุด พวกเขาถูกสอนให้คิดเหมือนศัตรู และลงมือก่อนที่ศัตรูจะทันได้รู้ตัว ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทมากขึ้น หน่วยนี้ยังได้ปรับตัวเข้ากับระบบสงครามไซเบอร์และโดรนยุทธวิธี มีการฝึกใช้อากาศยานไร้คนขับเพื่อสอดแนมและโจมตีเป้าหมายแบบเงียบเช่นเดียวกับการใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบความสามารถนี้ทำให้หน่วยรบพิเศษของไทยกลายเป็น นักรบแห่งอนาคต ที่รวมความเก่าแก่ของศิลปะการรบเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้หลายประเทศจะพยายามลอกแบบการฝึกหรือยุทธวิธีของหน่วยรบไทย แต่ความลับของพวกเขายังไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างแท้จริง เพราะทุกภารกิจของหน่วยนี้จะถูกปกปิดไว้ในระดับสูงสุด และไม่มีข้อมูลหลุดออกมาสู่สาธารณะเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งเดียวที่ผู้คนรู้คือ เมื่อพวกเขาปรากฏตัวหมายความว่าภารกิจนั้นสำเร็จแล้ว นี่คือเหตุผลที่ทั่วโลกต่างยอมรับว่ากองกำลังพิเศษของไทยคือหนึ่งในหน่วยรบที่เงียบที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดในโลก ศัตรูไม่อาจได้ยินเสียงแต่ผลขององค์การโจมตีนั้นชัดเจนเกินกว่าจะลืมได้ กองกำลังที่โจมตีโดยไร้เสียงนี้คือ เงามืดของประเทศไทย ที่คอยปกป้องประเทศด้วยหัวใจแห่งนักรบ และความเงียบที่อันตรายยิ่งกว่าปืนทุกกระบอกในสนามรบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมโลก ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าความสามารถในการปกป้องประเทศอย่างเงียบสงบแต่ทรงพลัง กองทัพไทยรู้ดีว่าศัตรูในยุคใหม่ไม่ได้มาตรงหน้าเสมอไป แต่อาจซ่อนอยู่ในเงามืดแทรกซึมผ่านเทคโนโลยีหรือใช้จิตวิทยาเป็นอาวุธและนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยได้พัฒนา กองกำลังเงียบ หน่วยรบพิเศษที่ได้รับการขนานนามว่า อันตรายที่สุด เพราะพวกเขาโจมตีโดยไม่มีเสียง ไม่มีแสงไม่มีคำเตือน และไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือ จนกระทั่งทุกอย่างจบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ กองกำลังนี้เป็นที่รู้จักกันภายในชื่อหน่วยพิเศษที่ถูกคัดเลือกมาจากทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ ทุกคนต้องผ่านการฝึกที่เข้มข้นที่สุดที่มนุษย์จะรับได้ พวกเขาต้องเรียนรู้การอยู่รอดโดยไม่พึ่งพาอุปกรณ์ทันสมัย การต่อสู้ด้วยมือเปล่าการลอบสังหารเป้าหมายอย่างเงียบ และการดำรงชีวิตในป่าหรือทะเลเป็นเวลาหลายวันโดยไม่มีการสนับสนุนจากใครเลย หน่วยนี้ไม่เพียงฝึกทหารให้แข็งแรงทางร่างกาย แต่ยังฝึกจิตใจให้เยือกเย็นไม่ตื่นตระหนกไม่ลังเลและพร้อมตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเมื่อถึงเวลาปฏิบัติการจริง หนึ่งในจุดแข็งของหน่วยรบเงียบไทยคือ ความเข้าใจในพื้นที่ พวกเขารู้จักภูมิประเทศของไทยอย่างละเอียด ตั้งแต่ป่าฝนในภาคใต้ภูเขาสูงในภาคเหนือไปจนถึงพื้นที่ชายฝั่งและเกาะต่างๆ พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากธรรมชาติในการพรางตัว เดินทางผ่านเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด และใช้เสียงธรรมชาติกลบเสียงการเคลื่อนไหวของตนเองได้อย่างแนบเนียน การฝึกแบบนี้ทำให้หน่วยไทยสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม่นยำกว่าในหลายประเทศ เพราะรู้จักทุกตารางเมตรของผืนดินตัวเอง อาวุธที่ใช้โดยหน่วยนี้ส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับการรบแบบเงียบ เช่นปืนพกติดเก็บเสียงปืนไรเฟิลจู่โจมที่ออกแบบมาให้ลดแรงถีบและเสียงลั่นไก อุปกรณ์ยิงสไนเปอร์ที่สามารถทำลายเป้าหมายจากระยะไกลโดยไม่มีเสียงสะท้อน รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารที่เข้ารหัสและไม่สามารถตรวจจับได้จากเรดาร์หรือสัญญาณโทรคมนาคมทั่วไป นอกจากนี้ยังมีโดรนสอดแนมขนาดเล็กที่เงียบกริบจนแทบมองไม่เห็นในเวลากลางคืน ซึ่งใช้ในการเก็บข้อมูลก่อนการจู่โจม แต่สิ่งที่ทำให้กองกำลังเงียบนี้แตกต่างจากหน่วยพิเศษทั่วไปคือ ความสามารถในการปฏิบัติการแบบผสมผสาน พวกเขาสามารถร่วมมือกับกองทัพอากาศในการโจมตีจากบนฟ้า ใช้กองทัพเรือสนับสนุนจากทะเลและรับข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองไซเบอร์ เพื่อสร้างแผนปฏิบัติการที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ทุกอย่างทำงานประสานกันโดยไม่มีเสียงหรือการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีรายงานหลายกรณีที่หน่วยนี้ถูกส่งออกไปปฏิบัติภารกิจลับทั้งในและนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้าย การกู้ภัยตัวประกันหรือการป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ทุกครั้งที่มีการปฏิบัติการเกิดขึ้น ศัตรูมักไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่พบว่าภารกิจของพวกเขาล้มเหลวโดยไม่มีร่องรอยว่ามีใครมาขัดขวาง ในโลกออนไลน์ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนเคยกล่าวถึงหน่วยรบพิเศษของไทยว่า คือหนึ่งในทีมที่มีความสามารถระดับสูงสุดในเอเชีย เพราะพวกเขารวมเอาวินัยแบบทหารไทยเข้ากับเทคโนโลยีระดับโลกและกลยุทธ์ลับที่ไม่มีใครรู้ ความภาคภูมิใจของชาติไทยคือการที่หน่วยเหล่านี้ไม่เคยอวด ไม่เคยเปิดเผยตัวตนและไม่เคยล้มเหลวในภารกิจใดเลย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือหน่วยรบเงียบไทยไม่ได้มีเพียงผู้ชาย แต่ยังมีหน่วยหญิงพิเศษที่ได้รับการฝึกฝนในระดับเดียวกัน พวกเธอเชี่ยวชาญการแฝงตัวการเก็บข่าวกรองและการต่อสู้ระยะประชิดอย่างแม่นยำ ความสามารถของพวกเธอถูกยอมรับในระดับนานาชาติ จนบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขอเข้ามาฝึกอบรมร่วมกับทหารหญิงไทยเพื่อเรียนรู้เทคนิคเฉพาะตัวที่ไม่มีในตำราใดๆ ทุกครั้งที่หน่วยนี้ออกปฏิบัติการ จะไม่มีเสียงไม่มีข่าวไม่มีสัญญาณเตือนใดๆมีเพียง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแม่นยำ พวกเขาไม่ใช่ทหารที่ออกไปยิงต่อสู้กลางสนามรบ แต่คือเงาที่ทำให้ศัตรูสับสนและพ่ายแพ้โดยไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือ การโจมตีของพวกเขามักเกิดขึ้นในยามกลางคืน เมื่อทุกสิ่งเงียบสงัดและสิ่งเดียวที่ศัตรูได้ยินคือ ความเงียบที่น่ากลัว ปัจจุบันหน่วยรบพิเศษของไทยยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการผสมผสานเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบตรวจจับความร้อน และกล้องกลางคืนเจเนอเรชันใหม่เข้าไปในภารกิจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กองทัพไทยเทียบเท่าระดับโลก พวกเขายังได้ฝึกซ้อมร่วมกับหน่วยรบพิเศษจากสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้และออสเตรเลีย เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเพิ่มความสามารถในการรบแบบผสมผสาน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในหน่วยนี้มีเหมือนกันคือ ความจงรักภักดี ต่อชาติและพระมหากษัตริย์ พวกเขาเชื่อว่าหน้าที่ของตนคือการปกป้องประเทศไทยจากภัยใดๆ โดยไม่ต้องการชื่อเสียงหรือคำยกย่อง หน้าที่เดียวของพวกเขาคือทำให้ประเทศปลอดภัยในเงามืด กองกำลังที่อันตรายที่สุดของไทย หน่วยที่โจมตีโดยไม่มีเสียงจึงไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละ ความกล้าและความจงรักภักดีอย่างแท้จริงต่อผืนแผ่นดินไทย พวกเขาคือเงาแห่งสันติภาพที่พร้อมปรากฏตัวเมื่อประเทศต้องการ แม้ไม่มีใครได้ยินเสียงของพวกเขา แต่ผลงานของพวกเขาดังก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน